สวัสดีครับผมผม Themejk สองห้าห้านะครับผม วันนี้เราเล่น Minecraft เวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด อี พี ที่หกกันนะครับ เอ้ย อี พี ที่เจ็ด โอเคครับผม จริงๆแผนเดิมของคลิปนี้ครับผม ผมจะไปบุก Ocean Monument นะ แต่ว่าเท่าที่ดูคือของผมไม่พอครับผม อีวอมหุบปากได้ไหมเนี่ย แต่ตอนนี้นะผม ผมไม่เปลี่ยนแผนแล้ว คือผมจะไปเนเธอร์ครับผม คิดเพราะว่ามันง่ายกว่าการไปบุก Ocean Monument เยอะเลย เพราะ Ocean Monument คือไปไปบุกยากชิหายเลย โอเค ก็เดี๋ยว part นี้นี่ครับผม ผมก็ไปเก็บของอะไรมานิดหน่อย เพราะตอนแรกก็ถ่ายคลิปไปแล้ว จะเปลี่ยนแผนกลางคันนะผม เพราะว่าการทำ conduit มันก็ยากเนาะ โอเค ผสมวันบัวซะหน่อย โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวเราอย่างแรกเลยครับผม คือเราต้องไปลงถ้ำแน่นอน อ่า ลงถ้ำ โอเค แถวนี้ผมจำได้นะมันมีถ้ำใหญ่เยอะอยู่ งั้นเดี๋ยวเราไปนี่ ครับผม อุ้ย กด แล้วตรงนี้มีบ่อลาวา เรามาทำประตูเนเธอร์ตรงนี้งั้น เอ วิธีทำบ่อลาวา ผมจำได้นะว่ามันมีวิธีทำ เอ่อ ประตูเนเธอร์ง่ายๆอยู่แต่ว่าทำไงวะ จะมืดแล้ว เออโอเคนะ เย้ประตูเนเธอร์สำเร็จแล้วนะผม เราทำแล้ว โอเค งั้นผมกลับบ้านก่อนดีกว่า เอ่มต้องปักถอดระหว่างทางด้วยนะ จะได้รู้ว่า ประตูเนเธอร์มันอยู่ทางนี้ ทำอะไรบ้างบ้านกูฮะเกตันโง่ ตีกันเองวะ โอเค เดี๋ยว นอนก่อนแล้วเดี๋ยวนอนเสร็จเราไปบุกเนเธอร์กันนะครับผม มา โอเค มา เริ่มมาผมขอเก็บของหน่อยละกันบล็อกหินเอาไว้ด้วยนะ เผื่อเอาไปต่อบล็อกที่นู่น เก็บเก็บไม่ใช่หรอกมั้ง ถังน้ำไม่ต้องเอาไปหรอก ไม่จำเป็นเลย เอ่อ ผมต้องทำ ดาบใหม่แล้วก็ต้องทำไอ้ flint and steel ด้วยนะ มีนี่ เริ่มได้ flint โอเค มา flint and steel แล้วก็ดาบใหม่ อุ้ย โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ประตูเนเธอร์กันดีกว่า จุดประตูเนเธอร์ yes มา เข้าไปดูกันในประตูเนเธอร์จะเป็นยังไง โอ้ อันนี้ what what the fuck อู้ ผมเจอ Nether fortress อยู่ใกล้มากเลย อุ้ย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  เกิดโคตรดี ว้า อุ้ย เอ่มพวกนั้นผมยังยุ่งไม่ได้นะ เพราะผมไม่ไม่ได้เอาเกาะทองมา ว้าว โอเค กลับก่อนครับผม โอ้ เราไปถึงเราก็เจอ Nether fortress แล้วผม โคตรโชคดี ว้าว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  โอเค อย่างนั้นเดี๋ยว ผมขอกลับไปเตรียมของก่อน เพราะว่าเราจะไปบุก Nether fortress กัน อ่าผม จริงๆผมไปทีนี้คือผมเตรียมของตี Ender Dragon ได้เลยนะเนี่ย เอิมผมต้องใช้ทองเยอะนิดนึงนะ เพราะว่า ถ้าจำไม่ผิดก็เอาทองไปแลกกับพวกพิกลินนะ เอ้บ้านบ้านบ้านกลับบ้านกลับบ้าน อุ๊ยวางโลกหลักได้ด้วย เดี๋ยวผมไปขโมยไม้ที่นั่นแล้วมาตกแต่งบ้านให้มันดูดีกว่าเดิมน่าจะได้นะ แต่ไว้เอาเป็นเรื่องของอนาคต โอเค นี่มีเรามีบล็อกทองผมหมวกทองนี่ มีสะท้อนสามด้วย แล้วก็แร่ทอง อืม ทำไมน้อยจัง ไม่เป็นไร เออเอาถ่าน โอเค เดี๋ยวเราเผา เผาทองไปก่อนนะ แล้วก็เอาหมวกมาใช้แทน มันทำยังไงนะ blacksmith ใช่ มัน มันเรียกว่าไง ไอโต๊ะที่มันเอาไว้เปลี่ยนเป็น ไอ netherite อ่ะ มันทำไงวะ นี่ไง smithing table อ๋อ เหล็กสองก้อน แล้วก็ไม้ ไม้เหล็ก ผมจะมาตกแต่งชุดเกราะเอา โอเค นี่เรามีลายชุดเกราะด้วยนะผม เรามาตกแต่งได้ อืม ซึ่งผมจะใช้เป็น สีฟ้าตัด ถ้าเท่ๆก็ redstone นะ อ่ะเดี๋ยวผมลองหยิบ ผมจำได้มันมีให้ดูด้วย พอดีว่าอยากเฟี้ยว ถ่านมันใช้ได้ไหมจำไม่ได้ อ่ะ เอามาเผื่อก่อน แล้วก็เหล็ก อ่าฮะ อืม อืม ถ่านใส่ไม่ได้นะนี่ใส่ไม่ได้อุ้ยใส่ amethyst ได้ด้วยเหรอ ว้า แต่ผมไม่มี amethyst แฮะ amethyst amethyst ไม่มี อืม เหล็กได้ stone ได้ทองได้เอ๊ะทอง ว้าว ก็ สวยนะ สีเขียวก็สวย สีแดงก็สวยไอ้สีแดงผม กลางๆ แต่ว่าผมว่า redstone กับไอ้ lapis นี่ตัดได้เลย ทองก็ได้ เอ๊ะ เย็ดโอ้โคตรเท่เลยว่ะ โอ้โอเคก็เราได้รู้แล้วว่ามีว่ามันใส่ได้ โอเคได้ทองมาแล้วผมไปเราไปปลุก Nether กันต่อ กลับเข้าเรื่องเล่นมาพักนึงแล้ว ไม่เป็นไร เอามาแล้วโอ้ย มาผม Nether fortress เฮ้ย ก่อนอื่นเลย Piglin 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 ทองทองทอง นี่พวกพวกทอง ทอง อุ้ยเดินผิดแฮะ จะมีตัวอะไรเดิน โอเคครับผม ลิน piglin สองตัวก็น่าจะแลกของได้อยู่นะ โอ้โห เกลือ ขอ ender pearl ขอ ender pearl ขอ ender pearl ender pearl ครับ ender pearl gravel มันทำเชี่ยอะไรเนี่ย obsidian ให้อะไรมา เอ้ย ของดีๆหน่อย อุ้ยเหี้ยตกใจ ไฟชาร์จเหรอ โอเค ขอบคุณที่ทำธุรกิจด้วย อุ้ย Ender Pearl สองอัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณลุง เรียกลุงดีกว่า เรียกพี่แล้วรู้สึกแปลกๆโอ้หมูป่า โอเค ขอบคุณลุงมากเลยนะครับที่ทำธุรกิจด้วย ตอนนี้ได้เวลาบุก Nether fortress แล้ว เข้าทางไหนดี เข้าจากด้านบนก็ได้ ต้องหาทางเข้าที่ปลอดภัยอ่ะ ไม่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  โอเคนะ เอ๊ะรู้ของรู้ของ เทวาดอุ้ย อยู่ด้านล่างนี้ ทวัดในทวัดเก็บมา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  โอ้ครับผม นี่มีทางขึ้นนะผมไม่เอา ไม่ไปอันตราย ลุงกับลุงเหรอ ซ้ายขวาร้ายซ้ายดี อือ Wither skeleton ไม่เอาเกรงใจ ไม่เจอพิษทำไม ครับผม ผมจะยังไม่อยากสู้กับเบลส กลับทางนี้ กลับทางนี้นะ วิเกาะเพชร เกาะเนี่ยเกาะม้าไดมอนด์ กลับทางนี้ ผมเสียวมากเลยเสียวไม่ใช่เสียวไม่ใช่เสียวมอนหรอกเสียวหลง กลัวหลงมากเลยเนี่ย ตอนนี้ทางกลับตรงนี้ อู้ ที่ผมกลัวหลงไม่หรอกผมเป็นคนหลงทางง่าย ไม่ใช่ทางนี้ อ๋อนู่นนู่นนู่นทางกลับเราน่าอยู่แถวนู้น ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้มี Wither Skeleton หายไปแล้วแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่มีแล้ว กลับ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  งานนี้ไม่มีอะไร พอดี อันนี้เก็บแล้วใช่ไหมโอเคใช่ อุ้ยมันเห็นผมเปิดหีบอะมันเลยตี มีด้วยเหรอ นี่เก็บแล้ว ตันนะผมตรงนี้ มันจะเงียบๆนิดนึงนะ โอ้ อุ้ยเหี้ย เสียงอะไรวะ กูตกใจเลยเวน บีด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 ไม่เอาครับไม่เอาไม่อยากยุ่งด้วย นี่ไม่มีอะไรนะ โอ้ย เอ้ย ผมทางกลับ นี่คือวันนี้โอเคกลับครับผม ของเต็มตัวเลยตอนนี้ มีเกาะม้าด้วยเดี๋ยวผม อ่านม้ามีไหมมีด้วยโอเคผมไปขี่ม้าเล่นที่บ้านได้เลยนะ สวัสดีหนู ผมกลับมามันจะไล่ฆ่าผมไหมเนี่ย หมูเวนี่มันตีโคตรแรงยุ่งด้วยไม่ได้ กลับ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  โอเคเอา อุ้ยหมูเกือบฆ่าผมแล้ว อู้กลับแล้วกลับแล้วเยเซอร์ นี่จะมืดแล้วใช่ไหมเนี่ยหรือวันเพิ่งเช้า วีได้ของมาเต็มเลย Ender Pearl สองอัน เบสผมจะยังไม่ยุ่งด้วย โอเคครับผมคลิปนี้มี เท่านี้แล้วกันนะครับจบคลิปไปกับ อี พี นี้ครับผมที่โชคดีมากเลยออกมา Nether เป้าหมายใช่มา Nether แต่กลับได้เจอ Nether fortress ด้วยเอาผมแถมชุดเกราะก็เฟี้ยวขึ้นเยอะนะครับผม เจออันไหนคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดสแปมปุ่มติดตามด้วยนะครับผมจินจะเขียนได้ไปต่อครับผมคามุย